และบ้านอู่นี้ก็กลายเป็นเน็ตบ้านไฟเบอร์ AIS สาม บี บี Fiber ทรี เน็ตใช้ไม่ได้ซะงั้น บอกเลยก็น่าหงุดหงิดมากเลย เพราะว่าไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต AIS สาม บี บี Fiber ทรี ได้เนื่องจากสภาพสายขาด ค่อนข้างที่จะลมแรงมาก แล้วผมก็ได้เอาเสบียงมาหาขนมติดไม้ติดมือจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น เกิดมาไม่เคยเจอสภาพเน็ตบ้านอู่เป็นแบบนี้มาก่อน มันน่าหงุดหงิดมากเลย ดูดีนะครับ เพื่อประสบการณ์ความบันเทิงที่ดียิ่งขึ้น โปรดเชื่อมต่อใช้งานกับอินเทอร์เน็ต AIS Fiber ทรี นี่นะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง และที่คนที่คลิปวิดีโอนี้เคยจำไหมว่ากับกล่อง AIS Playbox Generation ที่อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ และนี่คือคือกล่อง AIS Playbox ของผมนะครับ เป็นกล่อง AIS Playbox Generation ที่ ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดจาก AIS Playbox รีวิวกล่องใหม่ที่ชื่อว่าเป็นกล่อง AIS Playbox Generation ที่ ห้า สวยงามไม่แพ้กับกล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สาม เลย คุณสามารถความบันเทิงระดับโลกจาก เอช บี โอ Max Disney Plus Hotstar Viu iQIYI WeTV สำหรับแพ็กเกจเน็ตบ้าน AIS Fiber ทรี เน็ต Standard Gang Package ในราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูสเปคกล่องของ AIS Playbox Generation ที่ ห้า มาใหม่มาถึงแล้วนะครับ พร้อมมีกล่อง AIS Playbox Generation ที่ ห้า พร้อมกับเราเตอร์ Wi-Fi ของ AIS สาม บี บี Fiber ทรี Super Mesh Wi-Fi เอฟ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ เป็นเราเตอร์สีดำสวยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเราเตอร์ตัวใหม่ อือหือสภาพลองคลิปกันดูนะ พร้อมมูลค่าไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตสายขาดความเสียหาย เสียหายสายขาดเป็นแบบนี้ อือหือน่าดิดมากเลย ก็เน็ตบ้านผิดปกติเลย น่าเสียดาย <laughs>